อย
ครับชื่อเด็กชายชนะเพชรตาทอง
ชื่อมวย
เพชรตาทอง เค ไอมอเตอร์
ค่าย อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เค ไอ มอเตอร์
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
ลำปะมา
อยู่จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เลยและอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้งครับ
พี่เพื่อนในค่าย
อ่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสองปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สามสามกว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
วงใน
วันวันนี้จะต้องมาเจอกับมังกรทองเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยและรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ไม่เคย
วันนี้มาเจอมังกรทองวางเกมวางแผนไงดี
ครับ
วางเกมยังไงอย่างวันนี้
ก็เราดูบนเวที
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปเนาะแล้วไปแก้ไขวุ้ยคุยเดียว
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไหนไป
ต่อยชัยภูมิ
ชัยภูมิอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อย
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเหรอวันนี้เรามากรุงเทพเลยเคยมาต่อยกรุงเทพยัง
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะวันนี้ช่างต่อยนะวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สามสาม
สามสามเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
สาม
มาผ่านเลยมาสบายเลยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ไปสามสามไม่ได้คุม
ปล่อยอ๋อปล่อยเลยเนาะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
มามาไป หกสิบ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
เด็กบุรีรัมย์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เอ่อฝากเชียร์เพชรตาทองนะครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะนะมาแจ้งเกิดในกรุงเทพอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ